ขอเชิญพลตรีเสรีพิสุทธิ์ครับ
ขอเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยและหัวหน้าพรรคในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับ ขออนุญาตอภิปราย มาตรา สิบสี่ ตามที่ท่านกำหนดไว้นะครับ ก่อนอื่นผมขอกราบเรียนว่า เมื่อเช้านี้ผมก็เข้าประชุมกรรมาธิการผมโดยตลอดนะฮะไม่ได้ฟังการประชุมของเพื่อนสมาชิกเลย นะเพราะฉะนั้นการอภิปรายของผมอาจจะไปซ้ำซ้อนกับสมาชิกท่านอื่นๆก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ครับ สำหรับร่างพระราชตำรวจฉบับนี้นะทั้งฉบับ มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองมาตรานะฮะ ผมคิดว่า มาตรา สิบสี่ เนี่ย เป็นมาตราที่สำคัญที่สุดนะครับ นะสำคัญที่สุดในการบริหารองค์กรตำรวจ เพราะเป็นการตั้งคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับ แล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็น รองประธาน ยังมีเลขากพรองผู้บัญชาการตามอาวุโสมีพวกที่คัดเลือกมาแล้วให้ ให้เลือกตั้งกันมาอะไรเงี้ยนะฮะเป็นกรรมการ ผมก็ดูทั้งหมดนะฮะข้อหลังๆตั้งแต่ข้อสองไปผม ก็เห็นด้วยนะครับ แต่ที่ผมไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งก็คือข้อแรก ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะต้องมาเป็นประธานกตร นะครับผมกราบเรียนท่านประธาน พวกท่านประธานคงจะเข้าใจคงรู้อยู่มานานแล้วท่านเคยเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ ว่าองค์กรอื่นๆที่เขาไม่มีการเมืองเข้ามาควบคุมเนี่ยเขาเจริญก้าวหน้าไปไหนๆแล้วนะครับ องค์กรตำรวจนี่ มีนายกรัฐมนตรีซึ่งมาจากการเลือกตั้ง เป็นประธานกตร ตำรวจตกต่ำลงตกต่ำลงนะครับจนกระทั่งทุกวันนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับ นะนอกจากนายกรัฐมนตรีที่มาจากการแต่งตั้งเช่นพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านมาจากองคมนตรีไม่ได้มาจากคณะปฏิวัติไม่ได้มาจากอะไรนะครับ <coughs> ก็จะเรียบร้อยนะครับ สำหรับ องค์กรอื่น อย่างศาลนะครับ เขามีประธานศาลฎีกาเป็นประธานกตนะครับ แล้วกรรมการกตก็มีผู้พิพากษาทั้งนั้นเขาก็ปกครองด้วยความเรียบร้อยราบรื่นไม่มีชื่อเสียงเสียหายนะครับ สำหรับองค์กรอีกองค์กรหนึ่งครับคือองค์กรอัยการเดิม การเมืองก็คุมอีกนะครับ องค์กรอัยการก็ เหลวไปเหลวมาเซไปเซมาเหมือนตำรวจเหมือนกัน แต่ในช่วงหลังเขาสามารถที่แก้ไขปัญหาขององค์กรเขาได้ ไม่เอาแล้ว นายกรัฐมนตรีหรือนักการเมืองนะครับเขาปกครองกันเอง นะฮะ โดยให้ อดีตอธิบดีอัยการขึ้นไปนะครับที่เกษียณอายุแล้วนะสมัครนะฮะเราให้ข้าราชการอัยการเป็นคนเลือกนะครับ นะเป็นประธานอัยการเองเขาปกครองกันเองด้วยความเรียบร้อยนะครับไม่มีเรื่องเสียหายนะฮะสำรวจตำรวจเนี่ยนะฮะ แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ที่เรามีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ก็มีเรื่องเสียหายไปโดยตลอด ผมอยากกราบเรียนท่านประธาน ไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีด้วยว่าเอ๊ะท่าน ท่านไม่มีงานอื่นที่จะทำแล้วเหรอนะครับ งานที่ภาระที่จะต้อง ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับให้อยู่ดีมีความสุขนะครับ ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับไม่เป็นหนี้มีที่ดินทำกินมีที่อยู่อาศัยนะฮะ แล้วพี่น้องแล้วราคาน้ำมันตอนนี้ก็แพงจนกระทั่งพี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันไปหมดเนี่ยนะนายกรัฐมนตรีทำไมไปทำ มาดูอะไรนะครับการองค์กรตำรวจองค์กรเดียวเนี่ยนะฮะ กำหนดไว้ในกตลเนี่ยบอกกตลต้องประชุมเดือนละสองครั้งปีหนึ่งยี่สิบสี่ครั้งกตชต้องประชุมเดือนละสี่ครั้งเป็นยี่สิบแปดครั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องมาเสียเวลาในเรื่องเหล่านี้นะครับ แต่บ้านเมืองมันถึงเดือดร้อนอย่างนี้ครับ นะมันต้องให้เขาปกครองกันเองแล้ว ผมอยากจะกราบเรียนรายรายละเอียด นะซึ่งหลายท่านคงจะไม่ทราบหรอกเพราะไม่ได้เป็นผู้จัดการตำรวจแห่งชาติของผมนะครับ นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง ก่อนคุณประยุทธ์ นะครับหรือไม่ทั้งยุคคุณประยุทธ์ก็ตามนะครับ พอถึงเวลาแต่งตั้ง นะฮะ อ้าวนักการเมืองมีนี่ครับ มีสสอยู่ทั้งประเทศทุกพรรค นักการเมืองก็อยากจะได้ นะผู้การ นะไปดูแลนะตัวเองนะเป็นฐานเสียงให้ตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่างๆก็ ส่งชื่อไปทางนายกรัฐมนตรี นะครับนายกรัฐมนตรีก็มีคนของตัวเองที่อยากตั้งแต่งตั้งแล้ว ก็รวบรวมรายชื่อ ส่งมาให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะ นายกรัฐมนตรีเสนอ มีอำนาจเสนอแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วให้กตลนะครับให้ให้ความเห็นชอบ นะครับถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ทำตามมันก็ไม่อยู่ไม่ได้นะครับ นั่นก็ต้องทำตาม ท่านเชื่อไหมครับว่าการแต่งตั้งผู้บังคับการหรือนายพลขึ้นไปจนถึงรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นายกรัฐมนตรีส่งมาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีสิทธิ์มีอำนาจนะที่จะเสนอร่วมเข้าไปเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ นี่คือ ระดับผู้ผู้บัญชาการระดับผู้การขึ้นไปนะครับ ส่วนระดับรอง ผู้รองรองผู้บัญชาการลงมาจนถึงระดับล่างนะครับ กฎหมายเขากำหนดให้เป็นหน้าที่ของผู้บัญชาการเช่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้บัญชาการตำรวจภูธรอะไรเงี้ยนะครับ แต่ในข้อจริงปรากฏว่า นายกส่งมาอีกห้าสิบ นะฮะผบตรก็โอ้โหเป็นผู้บัญชาคน มันไม่ได้แต่งตั้งตำรวจเลยมันจะได้ยังไงส่งมาอีกยี่สิบห้านะครับ ผู้บัญชาการเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเป็นไงครับ ไอการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจต่างๆก็ไม่เป็นไปตามความรู้ความสามารถความเหมาะสมอะไรต่างๆนะ มันก็อยู่ที่เส้นสายตลอดนะฮะ บางยุคบางสมัยในรัฐบาล คุณประยุทธ์เนี่ยละ นะครับแต่ตอนนั้นคุณประยุทธ์ไม่ได้เป็นกตรเอง นะรวบอำนาจ จากผู้บัญชาการขึ้นมาระดับบนหมดผู้บัญชาการไม่มีอำนาจแต่งตั้งคนสักคน นะมาอยู่ระดับบนหมดแต่งตั้งจนกระทั่งเละเทะท่าน มีข่าวแต่การซื้อตำแหน่งนะฮะกันมากมายมหาศาลนะครับ นะแม้กระทั่งบัญชีมาเยอะแยะนี่ แต่งตั้งคนตายไปก็มีนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะนั่นก็คือปัญหานะครับที่มันเกิดขึ้นที่มีนายกรัฐมนตรีเป็น ประธานกรรมการข้าราชการตำรวจนะครับ นะผมจึงขอเสนอแนะว่ามันควรจะหมดสมัยแล้วนะครับให้ตำรวจก็ปกครองตนเองไอ้ระดับสองถึงระดับห้าในกตรเนี่ยก็โอเคแล้วครับแต่ ตำแหน่งประธานกตรก็ควรให้เขาตำรวจเขาอย่างน้อยอดีตผบตรขึ้นไปยกเว้นผมนะผมไม่เอาหรอกนะครับอดีตผบตรขึ้นไปสมัครนะครับหรือจะเอามาถึงผู้บัญชาการขึ้นไปสมัครก็ได้เราให้ ตำรวจเขาคัดเลือกกันเองนะฮะเมื่อได้รับการยอมรับจากข้าราชการตำรวจแล้วผมก็ว่าการบริหารงานตำรวจนะฮะมันคงจะเรียบร้อยดีขึ้นเพราะคนที่จะมาเป็นประธานกรรมการ ตำรวจนะถ้ามาอย่างแนวที่ผมเสนอเนี่ยนายกก็แทรกแซงไม่ได้เขาเกษียณอายุไปแล้วจะไม่ล่ะนะครับนายกก็ไปคุมในเรื่องบริหารนะครับต่างๆที่ผบตรเกินอำนาจผบตรก็หมดเรื่อง นะครับก็แค่นั้นเองผมก็คิดว่า มันคงจะดีขึ้นนะฮะครับ หมดเวลาแล้วก็ขอขอบคุณท่าน ประธานในโอกาสนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ